ดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวเองก่อนเนาะ พี่ชื่อจารุวรรณนะคะ ชื่อมาสุไพจิตรเป็นนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการนะคะ อยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวราชบุรีเนาะ รู้จักไหมคะ ศูนย์วิจัยข้าวราชบุรี เคยได้ยินชื่อไหม อ๋อค่อยยังชั่วหน่อยนะ เคยได้ยินชื่อแต่ว่ายังไม่เคยไปใช่ไหม ค่ะ วันนี้นะ เด็กๆมาทำอะไรกันลูก มาเรียนรู้ วันนี้นะคะ พี่อ้อมเนาะ เรียกว่าพี่อ้อมก็ได้นะคะ มาจากศูนย์วิจัยข้าวก็จะมาถ่ายทอดว่าเราทำอะไรในฟาร์มอ่าบอหวีบ้างเนาะ เด็กๆได้เดินเข้ามาไหมลูก อ่า เดินเข้ามาใครเห็นแปลงนาแล้วยกมือ อืม ชื่นใจ เอ่อ ตัวแปลงนาอยู่ซ้ายมือหรือขวามือคะที่เข้ามา สวยไหม อ่ะ แค่นี้แหละพอละ นะ ก็ ก็อยากให้เด็กๆอะค่ะ ปีนี้เราพิเศษของในฟาร์มเนี่ย ปกติเราจะปลูกเป็นข้าวสีเดียว เด็กๆเห็นไหมว่าในแปลงมีข้าวกี่สีลูก สองสีต้นจะเป็นสีอะไรคะ กับสี ม่วงเหลือง สรุปว่าสีอะไร มันก็จะเป็นต้นเขียวใช่ไหม ต้นเขียวแล้วก็ รวงข้าวสีม่วง เออ ใครเคยเห็นมั่งพันธุ์เนี้ย เคยที่ไหนครับ ที่ฟาร์ม เพิ่งเอามาปลูกปีนี้อะลูก นะ ก็คือปีนี้เราก็เลยทำ ทำเพื่อความสวยงามให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปนะคะ ถ้าว่างๆรบกวนอาจารย์หรือว่านักเรียนเนี่ยช่วยไปถ่ายรูปโปรโมทให้ด้วยเนอะว่าเรามาทำข้าวสองสีที่นี่นะคะ ใครรู้จักบ้างว่าเป็นพันธุ์อะไร ข้าวกล้อง เป็นพันธุ์ข้าวกล้องใช่ไหม เออ เอาใหม่ <laughs> ข้าวเนี่ยชื่อพันธุ์ว่ากขแปดสิบสาม อ่า หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อในวงการเรียกว่ามะลิดำหนองคาย เออ อ้าวขำเลย เพราะว่าเขามาจากหนองคายนะ เรา import เขามาที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นข้าวเม็ดสีอะไรเด็กๆ เออ เม็ดสีออกม่วงนะคะ ม่วงเข้มเนาะ อ่า และทีนี้คือที่เราเลือกตรงนี้มาค่ะ เพราะว่ามันจะได้เป็นสีสันเนอะ ปกติเราจะเคยเห็นข้าวแต่รวงสีอะไรลูก สุกแล้ว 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 เออ ค่อยยังชั่ว ข้าวที่สุกแล้วรวงเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะ ตัวนี้พี่มีตัวอย่างให้ดูที่บูธนิทรรศการ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เสร็จจากตรงนี้เราเดินเยี่ยมชมอ่ะ สามารถไปรับนี่เลย เรามีอันนี้เป็นของขวัญนะที่ระลึกให้ทุกคน ข้าวนี้ได้จากงานที่เราที่กรมการข้าวนะคะ ไปจัดภูมิสถาปัตยกรรมแปลงนาข้าว ประกอบงาน อ่าประกอบพระเมรุมาตรนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็จะมีทั้งหมด สามพัน นะคะ ได้แก่พันปทุมธานีหนึ่งขาวดอกมะลิ แล้วก็กขสามสิบเอ็ด อันเนี้ยเดี๋ยวไปหยิบได้ตรงที่ตรงเอกสารแจก แล้วเราจะมีเอกสารองค์ความรู้เรื่องข้าว ถ้าน้องสนใจเรื่องอะไร เรื่องแมลงศัตรู เรื่องหนอน เรื่อง อ่า พวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เราก็จะมีข้อมูลบริการตรงนั้น แล้วก็จะได้เห็นรวงข้าว ข้าวที่สีแล้ว ข้าวที่ยังไม่ได้สีเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราปลูกจำนวนทั้งสิ้น สองพัน ได้แก่พันกขแปดสิบสาม หรือว่าชื่อว่าอะไรนะ พันธุ์อะไรนะ เออ มาริดำหนองคายหกสิบสองนะคะ แล้วก็อีกพันหนึ่งคือพันอะไรนะ พี่ยังไม่ได้บอกเลยอะพี่มาถามหนูได้ไง พันชัยนาทหนึ่งนะคะจำไว้นะ มีสองพันชัยนาทหนึ่งในแปลงนานะ ชัยนาทหนึ่งจะเป็นต้นสีเหลืองที่หนูเห็นกันอะที่มันสุกแล้วเนาะ แล้วก็ต้นที่เป็นรวงดำก็จะเป็นกขแปดสิบสามนะคะ ก็เราอะมาปลูกแล้วเดี๋ยวเราอะมาเกี่ยวเราอะหาลูกมือเกี่ยวอยู่ ไม่ทราบว่าเด็กๆสนใจอยากเกี่ยวข้าวด้วยไหม จะมาช่วยใช่ไหม มาช่วยดู อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ที่โรงเรียนไปนะลูกนะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีกำหนดเก็บเกี่ยวนะคะ ในประมาณต้นเดือนธันวาเนอะ เดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะพี่อ้อมจะแจ้งทางผู้จัดการฟาร์มมาเผื่อว่าน้องอาจจะมีเวลาที่เรียนวิชาเกษตร ครับสามารถเข้ามาดูว่าเราเกี่ยวข้าวกันยังไงเนาะ โอเคไหมคะ โอเค พี่อ้อมปลูกพันธุ์อะไรบ้างนะที่เนี่ย ที่บอหวีเนี่ย พี่อ้อมปลูกพันธุ์อะไรบ้างนะ อ่ามะลิดำหนองคายกับ อะไรหนึ่ง เออ โอเค แค่นี้พอแล้ว <laughs> แค่ก็คือข้าวอ่ะ อันเนี้ยสุดท้ายที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ เด็กๆทานข้าวทุกวันไหมคะลูก แล้วกินข้าวหมดไหมคะ อ่า ขอเน้นย้ำนิดนึงอย่ากินทิ้งกินขว้างเพราะว่าชาวนากว่าจะได้ข้าวมาให้เรากินเนาะลำบากไหม ถ้าอยากรู้ว่าลำบากแค่ไหนวันเกี่ยวข้าว ขอให้มาช่วยพี่อ้อมเกี่ยวข้าว ได้ไหม ช่วยดู โอเค โอเค ใครมีคำถามเกี่ยวกับข้าวไหม ไม่มี เพราะว่าหิวแล้วใช่ไหม โอเค ค่ะ ก็ทางศูนย์วิจัยข้าวนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะ แล้วก็ทางทีมงานผู้จัด แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่พาน้องๆมาศึกษาดูงานค่ะ ขอบคุณค่ะ